Just to be with you.
StarBucks Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ gift card ของแท้ราคาเริ่มต้น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีของแถมประจำเดือน และมีบริการกด game pass Anime Warrior สนใจติดต่อที่ลิงก์ Facebook ใต้ description ได้เลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับการ อ่าอธิบายครับตัว ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวล่าสุดยังไม่ได้สุ่มนะครับ ยังไม่มีใครมีกันนะครับ <coughs> ก็เลยจะมาอธิบายว่ามีคนถามนะครับ พี่ครับตัว Robux นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง มันสุ่ม passive ได้ไหมครับ หรือตัว Robux ทำอะไรได้บ้าง ง่ายๆนะครับทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะว่าอ่ามันจะ level stack สูงสุดมาให้อัตโนมัติครับ พอ stack level ร้อยแปดสิบ มันก็ขึ้น ร้อยแปดสิบเลเวล ร้อยเก้าสิบ ขึ้น ร้อยเก้าสิบ นี่ไม่ได้อัพเลเวลนะครับ ไม่ได้อัพเลเวล นะครับ เสร็จแล้วสุ่ม passive ก็สุ่มไม่ได้นะครับ สุ่ม passive ไม่ได้ นะครับ ห้ามสุ่มนะครับ เพราะว่าอ่า passive มันเป็นอ่า passive มันเป็นการเนี่ยร้อย copy ตัวที่ damage เยอะที่สุดของเรานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับก็จะก๊อปมานะครับ ก็คืออ่าดูง่ายๆนะครับ อ่าดูนะครับสามสามสาม เอ็ม นะครับ พี่ถอดออก ใส่ตัวนี้ เนี่ยครับสามสามสาม เอ็ม นะครับ มัน copy ตัวที่เก่งที่สุดนะครับ ก็คือง่ายๆครับ ตัวละครตัวนี้ก็ใครได้มาแล้วก็คือไม่ต้องปั้นครับ มันมันจะ level max ให้อัตโนมัติ แล้วก็มันจะ Copy ตัวที่เลเวลอ่าพลังโจมตีเยอะสุดครับ ของ ไอ ดี ครับนี่ อ่า top หนึ่งเขามีไอ้นี่อยู่ประมาณ สิบ กว่าตัวนะครับ เพราะว่าเขาใช้ตัว อ่าเขาใช้ตัวรับ buff ดำหนึ่งตัวใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ Copy อีกห้าตัว แล้วก็มงกุฎอีกสองมงนะครับ อันดับหนึ่งของโลกนะครับ นี่ ก็คำถามบ่อยเจอบ่อยมากพี่ครับ มันสุ่ม passive ได้ไหมพี่ อ่า ถ้าเราอ่าได้ตัว ศูนย์จุดหนึ่ง มา Copy ตัวล่าสุดแล้วไปสุ่ม passive ให้มันดีขึ้นได้ไหม ไม่ได้เลยนะครับทำอะไรกับมันไม่ได้ มันจะ Copy อย่างเดียวนะครับ Copy ตัวที่ stack สูงสุดใน ไอ ดี เรานะครับ ถ้าเราได้ตัวใหม่หรือได้ buff ใหม่ที่ดีกว่านะครับ อย่างเช่นได้ตัวอ่าสิบ สิบสาม บี มาปุ๊บมันจะ Copy ตัวที่เยอะที่สุดโดยอัตโนมัตินะครับ เลเวลก็ไม่ต้องอัพนะครับ พออัปเดตขึ้นมานะครับ มันก็จะอัพเลเวลให้อัตโนมัติเลย ตอนนี้ ส่วนเรื่อง skill อ่ะไอเรื่อง skill มันสวยไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อ่าตัวใหม่ยังไม่มียังไม่มีใครได้นะครับ <laughs> ก็ก็พยายามหาข้อมูลอยู่นะครับ ถ้าได้ก็อาจจะมาทำคลิปให้ดู อ่ะให้มาดูนะครับว่าอ่าเป็นยังไงบ้าง คืออ่ะตี้ ครับ เอาอ่าสตีแรงไปอีก นี่มันนี่มันนี่มันนี่ นี่ ตัวนี้น่าจะไม่แรงนะ นี่เร็ว หนึ่ง สอง สามสี่ห้าห้า hit skill ถอยหลังออกมา ยืดยืด เรียกบาสแล้วก็ชูดนะครับก็โอเคอยู่นะภาพก็สวยเอ่อตัวละครก็โอเคสวยอยู่นะ แต่จุดหลักของมันอ่ะคือมันก๊อปตัวที่เก่งที่สุดของทีมครับก๊อปตัวที่เก่งที่สุดของทีมนี่คือจุดเด่นของของตัวนี้นะทำให้แปลว่าถ้าเราปั้นตัวเก่งๆมาได้หนึ่งตัวนะครับไอ้นี่มันจะก๊อปอ่าความสามารถของมันเลย นะนี่ อืมแต่คนนี้เขาหมดไปเยอะมากเลยครับเขาหมดไปกี่แสนวะได้มาตัวหนึ่ง อ่าเขาหมด Robux ไปสามหมื่น สามหมื่น เค นะครับแต่ เขาเติมเขาเขาเติม game pass gift game pass อ่าเขาเติม gift มาด้วยนะครับเขาบอกหมดไปสองแสนนะครับตอนนี้สองแสน Robux นี่ตัวนี้ ไอ ดี เขานี่ หมดไปสองแสน ก็ อย่างที่เห็นนะครับว่า ถ้าใครแบบสุ่มสิบโลยี่สิบโลได้นะครับแบบสุ่มนิดเดียวได้ก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ถ้าส่วนใหญ่เขาหมดเป็นแสนครับได้หนึ่งตัว ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ <coughs> สำหรับคนที่ชอบถามนะครับว่าสุ่ม passive ได้ไหมนะครับ up level มันยังไงนะครับทำอะไรกับมันได้ไหมทำไม่ได้เลยนะครับ ก็ใส่ทีมได้อย่างเดียวจบแค่นั้นครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับคลิปสั้นๆก็ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับขอให้มีความสุขแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คนร่วม